สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการสราญสิริรามคำแหงลาดกระบังวันนี้เราก็จะพาไปชมผลงานของช่างปอง
วัน
Papa Roof กันค่ะ หลังนี้ก็จะมีการต่อเติมหลังคาโรงจอดรถ โดยมีพื้นที่โดยรวมทั้งหมดกว่า 27 ตารางเมตร ไปค่ะ ไปดูกันเลย ในส่วนของหลังคานะคะ เราก็จะใช้วัสดุเป็นตัวแผ่นหลังคาไวนิลทองเรียบต้องบอกเลยว่าตัวแผ่นหลังคาไวนิลทองเรียบเนี่ยช่วยกันเสียงฝนแล้วก็กันความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะและหลังนี้นะคะ เราก็จะตีด้วยฝ้าระแนงสีขาว บอกเลยว่าลูกค้าเลือกสีได้ถูกต้องมากเลยนะคะ เข้ากับตัวบ้านสุดๆ ถัดมาในส่วนของไฟนะคะ ลูกค้าก็เลือกใช้เป็นไฟฝังฝ้า LED ทรงเหลี่ยมนะคะ ก็จะติดตั้งจำนวน 4 จุด จริงๆ ในส่วนของไฟเนี่ยที่ร้านมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย และถัดมาก็จะเป็นในส่วนของรางน้ำนะคะ ซึ่งตัวรางน้ำเนี่ยก็จะติดตั้งแบบพับซ่อนในโครงบอกเลยว่าใช้เป็นตัวสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ และ signature ของตัวบ้านหลังนี้เลยนะคะ ก็คือตัวเฟรมหลังคา C-channel นั่นเอง ลูกค้าเลือกเป็นสีเทาตัวบ้านเลยนะคะ บอกเลยว่าเข้ากับตัวบ้านสุดๆ และในส่วนของเสารับน้ำหนักนะคะ หลังนี้ก็เลือกใช้เป็นเสาตกแต่งแบบโครง C-channel ก็จะติดตั้งจำนวน 2 ต้น พร้อมทั้งติดตั้งท่อระบายน้ำทิ้งไว้ในตัวเสาที่ร้านก็จะเก็บงานให้เรียบสวยแบบนี้เลยนะคะ และจุดสำคัญของการต่อเติมนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการลงเข็มไมโครไพล์หลังนี้ก็จะตอกจำนวน 2 หลุมนะคะ ก็จะตอกให้ลึกถึงชั้นดินดานเลยค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือช่างปองรับประกันงานนานถึง 3 ปีเลยนะคะ รับรองว่าลูกค้าใช้งานได้ในระยะยาวบ้านไม่ทรุดตัวแน่นอน เป็นไงกันบ้างคะกับงานต่อเติมหลังคาของช่างปอง Papa Roof เห็นงานสวยๆเรียบหรูดูทันสมัยแบบนี้บอกเลยว่าราคาเป็นกันเองมาก และนอกจากจะได้ความสวยงามและแข็งแรงแล้ว ช่างปองก็มีส่วนลดและก็ของแถมให้อีกด้วยนะคะหากใครสนใจงานต่อเติมสวยๆแบบนี้ก็สามารถทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย